คนละครึ่ง พลัส การเปิดโอกาสให้ร้านค้าและผู้ใช้สิทธิ์ร่วมกัน สิทธิ์ที่เราคอยอย่างเป็นทางการจะเริ่มใช้งานแล้ว วันพรุ่งนี้ สาม พฤศจิกายน คนละครึ่ง พลัส เปิดให้ร้านค้าผูกกับแพลตฟอร์ม Food Delivery เริ่มใช้สิทธิ์ในวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน ทำให้ผู้ใช้สามารถร่วมกันเสียงสัญญาณได้อย่างง่ายดายและสะดวกสบาย แต่เหตุใดและเหตุไรที่เราได้มีโครงการนี้ คนละครึ่ง พลัส เป็นโครงการที่เปิดโอกาส ให้ประชาชนใช้สิทธิ์ร่วมจ่ายค่าอาหาร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผ่านแพลตฟอร์ม Food Delivery เป็นครั้งแรก โดยเริ่มต้นผ่านแอปเป๋าตังร่วมกับ G-Wallet ซึ่งจะช่วยให้ผู้ใช้สิทธิ์สามารถเข้าถึงแพลตฟอร์ม Food Delivery หลักสี่แห่งได้อย่างง่ายดาย แต่เหตุใดและเหตุไรที่เราได้มีโครงการนี้ คนละครึ่ง พลัส เป็นโครงการที่เปิดโอกาส ให้ประชาชนใช้สิทธิ์ร่วมจ่ายค่าอาหาร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผ่านแพลตฟอร์ม Food Delivery เป็นครั้งแรก โดยเริ่มต้นผ่านแอปเป๋าตังร่วมกับ G-Wallet ซึ่งจะช่วยให้ผู้ใช้สิทธิ์สามารถเข้าถึงแพลตฟอร์ม Food Delivery หลักสี่แห่งได้อย่างง่ายดาย แพลตฟอร์มที่เข้าร่วมคนละครึ่ง พลัส มีดังนี้ Grab Food LINE MAN ShopeeFood Robinhood แต่เหตุใดและเหตุไรที่เราได้มีโครงการนี้ คนละครึ่ง พลัส เป็นโครงการที่เปิดโอกาส ให้ประชาชนใช้สิทธิ์ร่วมจ่ายค่าอาหาร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผ่านแพลตฟอร์ม Food Delivery เป็นครั้งแรก โดยเริ่มต้นผ่านแอปเป๋าตังร่วมกับ G-Wallet ซึ่งจะช่วยให้ผู้ใช้สิทธิ์สามารถเข้าถึงแพลตฟอร์ม Food Delivery หลักสี่แห่งได้อย่างง่ายดาย แต่นี่เป็นจุดที่มีความคิดเห็นแตกต่าง คนละครึ่ง พลัส มีเงื่อนไขว่าผู้ใช้สามารถผูกกับแพลตฟอร์ม Food Delivery ได้เพียงรายเดียวเท่านั้น และการใช้งานจะถูกจำกัดในระยะเวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาทุกวันคุณคิดว่ามันเป็นเงื่อนไขที่เหมาะสมหรือไม่ ความคิดเห็นของคุณอย่างไรกับการจำกัดเวลานี้ เมื่อถึงวันที่เริ่มใช้สิทธิ์ ผู้ใช้สามารถติดตั้งอัปเดตแอปเป๋าตังและ G-Wallet เพื่อใช้งานได้อย่างราบรื่นจากนั้นเข้าแอปเป๋าตังและเลือกแพลตฟอร์มที่ต้องการต่อไปแอปจะเชื่อมต่อไปยังแพลตฟอร์ม Food Delivery เพื่อค้นหาร้านค้าที่มีสัญลักษณ์ คนละครึ่ง พลัส และชำระค่าจัดส่งผ่านแพลตฟอร์มนั้นๆ เมื่อลูกค้าชำระค่าจัดส่งแล้ว แอปจะส่ง notification กลับไปยังแอปเป๋าตังเพื่อชำระค่าอาหาร เครื่องดื่มผ่าน G-Wallet ภายใน ห้า นาที จากนั้นกดพินเพื่อยืนยันการใช้สิทธิ์ แต่นี่เป็นจุดที่มีความคิดเห็นแตกต่างอีกหนึ่งจุด คนละครึ่ง พลัส มีการตัดสิทธิ์โดยอัตโนมัติ หากผู้ใช้ไม่ใช้สิทธิ์ ในภายในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบสาม นาฬิกาคุณคิดว่ามันเป็นการตัดสิทธิ์ที่เหมาะสมหรือไม่ ความคิดเห็นของคุณอย่างไรกับการตัดสิทธิ์นี้ สำหรับร้านค้าและแพลตฟอร์ม Food Delivery คนละครึ่ง พลัส เป็นโอกาสทองในการเพิ่มยอดขายและขยายฐานผู้ใช้แต่ก็ต้องเตรียมความพร้อมในระบบ และรับมือกับความคาดหวังของผู้ใช้สิทธิ์ และนี่เป็นจุดที่คุณควรมองข้ามไม่ได้ คนละครึ่ง พลัส เป็นโครงการที่ช่วยให้ผู้ใช้สิทธิ์สามารถเข้าถึงแพลตฟอร์ม Food Delivery หลายแห่งได้อย่างง่ายดาย และช่วยให้ร้านค้าสามารถเพิ่มยอดขายและขยายฐานผู้ใช้ได้อย่างรวดเร็ว แต่ก็ต้องเตรียมความพร้อมในระบบ และตอบสนองต่อความคาดหวังของผู้ใช้สิทธิ์ คุณคิดว่าคนละครึ่ง พลัส จะช่วยให้ผู้ใช้สิทธิ์และร้านค้ามีประสิทธิภาพมากขึ้นอย่างไร ความคิดเห็นของคุณอย่างไรกับโครงการนี้ มาร่วมพูดคุยกันในกลางคนเลย